2jhandmade Knitting และ Crochet กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ 2jhandmade Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราถักช่วงขอบเอวนะคะ ลายลูกฟูกใหญ่ ถักเสร็จแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนขนาดไม้นะคะ ให้เป็นขนาด 6 มิลนะคะ เราก็สามารถ อันนี้เป็นแบบถอดได้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนขนาดไม้ได้เลย เราจะเริ่มถักแถวแรกกันนะคะ นิดหนึ่ง เพอห้า แล้วก็ นิดห้า เพอหนึ่ง ถักซ้ำนะคะ นิดหนึ่ง เพอห้า แล้วก็นิดห้า เพอหนึ่ง ถักซ้ำจนจบแถวนะคะ โดยสามารถเข้าไปดูวิธีการถักลายนะคะ ได้ที่อังสะพระ part ที่1แล้วก็ part ที่2นะคะ โดยจะทำทั้งหมด 16 แถวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถักได้ 1 ถึง 16 แถวแล้วนะคะ เราจะถักซ้ำแถวที่ 1 ถึง 16 จนได้ความยาวที่ต้องการนะคะ อันนี้จะเป็นขอบเอวค่ะ อันนี้จะเป็นลายตัวเสื้อ โดยเราจะทำให้ช่วงตัวเสื้อนะคะ วัดเฉพาะลาย วัดให้ได้ 37 เซนนะคะ